กูก็ไปขาย
เอเชีย
เอเชียมันต้องออก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
My name is Michael Armstrong.
ดิฉันนางสาวเปมิกาการอินทวิมลศรีค่ะ
And welcome our honor guest to the third recital of Montfort College.
ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่งาน recital ครั้งที่ 3 ของโรงเรียนมงฟอร์ตค่ะ
Montfort College music program have been in our curriculum since 2009. Recital has been here for 3 years already.
And receive fame and become our traditional, which M6 student will be performed once last time at the student of Montfort College.
แผนการเรียนศิลป์ดนตรีได้บรรจุอยู่ในหลักสูตรของโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยตั้งแต่ปี 2009 recital ครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่ 3 แล้วค่ะ เป็นงานที่เหมือนเป็นประเพณีของโรงเรียนมงฟอร์ตของศิลป์ดนตรีมงฟอร์ตที่จะม.6 ต้องขึ้นมาเล่นเป็นครั้งสุดท้ายในฐานะของนักเรียนมงฟอร์ตค่ะ
การแสดงแรกนะครับเป็นการแสดง ของนายสิทธินัทมณีวัน และ เขาจะมาพร้อมกับบทเพลง HM Blue ครับ HM Blue เป็นพระราชนิพนธ์ลำดับที่ 5 ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรา และในวันนี้เขาจะมาเล่นบรรเลงโดยการใช้กีตาร์คลาสสิกครับ
หลังจากจบรายการแรกนะคะ ก็ต่อด้วยการแสดงที่ 2 เลยค่ะ เป็นการขับร้องของนายณัฐพล พุทธาภิสิทธิ์กุลค่ะ มาในเพลงเซเบนคูเดนเพลงเซเบนคูเดนเป็นบทประพันธ์โดยอันโตนิโอ คาดาร่าค่ะ เป็นเพลงเกี่ยวกับความรักที่มีความหมายว่าถึงแม้คนรักจะปฏิเสธความรักของเรา แต่ว่าเราก็ยังจะรักเขาตลอดไปค่ะ ขอเชิญรับชมรับฟังการแสดงได้เลยค่ะ
ครับ
กูไลฟ์ เสียงพวกกูดูฟัง
ไอสัตว์แล้วใครบอก
เกร็ง ดูทำสวยเลยเนี่ย ไอเดีย ไม่ใช่ทำไมไม่ร้องเพลง อะไรวะ กูรู้ เอาเลย ทำลูกแบบดีใจอ่ะ ทำให้ ตอบอะไรเดียตอบอะไร เลือกเขารออยู่ ดีใจอ่ะตอบไปดี ไม่แบบตรง ดีใจแบบดีใจโคตร ดูไทยจริง